อุ้ยบ่าวต้นเห็ดระโงกอุ้ยเป็นแถวเลยครับผม
อุ้ย
คุณอ่ะ
พี่
แฮนเบิร์ดครับผมระโงกสม
อุ้ย ระโงกสีส้มครับตรงนี้
ป๊าด
มานะครับนี่
เรียงเป็นแถวเลยสายอยู่
มาตอนใบๆกับมานะครับระโงกขาวอู้สาม
คน สองจูม อู้สาม อู้งามๆเลยครับอู้สี่
สี่
อู้
<laughs> เป็นหมูเลยครับนี่
โอ้เป็นแถวเลยครับ
เมียนแต่เป็นแถวเงากับแบงเติ้งพี่น้อง
คุณครับอีกสองสามดอกครับ โอ้ย
เดี๋ยวมั่วพอเห็นเนาะเบาเนาะ โอ้ยห้อยอย่างนี้ สวัสดีครับวันนี้ก็พอกันช่วงบ่ายๆครับพี่น้องวันนี้สองบ่ายพาพี่น้องไปตามล่าหาเห็ดละโงกกันแล้วครับ
ครับผมสวัสดีพี่น้องสู่ผู้สุขคนย่ำซาเป่า
<laughs> อย่าจะบอกอย่าบ่ายๆ
ย่ำบายบายครับผม
แมนครับผม
ย่ำซาเป่า เอามือที่สองบากับเขาปลาส่วงบายครับผม
แมนครับ
ครับผม
พิกัดกับพิกัดเดิมห้องครับพี่น้องอำเภอแม่ออนจังหวัดเชียงใหม่ห้องครับผม
ย่ำซาเป่า
บอกอะไรครับพอแล้วย่ำสะเบาอยู่ครับนี่
ครับผม
โอ้ยบ่าวผู้เมย หนังโงกครับ
ผมครับข้างผมก็มีครับผม
โอ้ย
สุดเซ่
ก้อนหิน
เจ้าว่าเล่นตลกกับพี่น้องเมืองเบาๆที่สองครับ
ดอกงามเลยเนาะ พี
อุ้ยไฟละล่มไว้เอา
่ อุ้ยบ่เห็นนี่ได้เปล่าเนี่ย
มีคนมาแล้ว
ก็บอกว่าเอาหมู่บ้านได้เปล่าเนี่ย
แม่นบ่
เนียน
โอ้
ตัวนี้บ่ได้แล้วครับเป็นเสื้อจ้ะ
หลบบางงางอยู่ครับมันมีอีกเบาๆน่ะ เฮ็ดยังน่ะ
เห็ดเผิงหวาน
เอาเนี่ย โอ้มาแต่เช้า <laughs> มาแต่เช้ามาแต่บ่ายนะครับผม
หวานแต่เช้า
อ่ะไปลุยก็สอง
ไปลุย โอ้ยบ่าวกระเดยไปลุย ไปครับไปลุยนั่นไงครับ
ไปลุยกับสองบ่าวผม
ไปลุยน้ำกัน
ครับผมส่วนไม่บายกับสีเนี้ยนี่แหละครับพี่น้องครับ
เมืองครับ
โฮมเก่าหมู่บ้านครับ ยังเหลืออยู่เนาะเขาช่วงบ่าย
นี่ เดี๋ยว ผมจะดอก200 ห้องเก็บ
มันเป็นช่วงลุยเนาะ
ส่งลุยครับ ไปลุยไม่สองบ่าวครับ
เห็ดกอแดงครับ อีกรอบนึงครับมาแล้ว
สุดสองเหลือมากแล้วครับ
แมนครับ อุ้ยบ่าวต้นเห็ดระโงกอุ้ยเป็นแถวเลยครับผม
อุ้ย
คุณอ่ะ
พี่
แฮนเบิร์ดครับผมระโงกสม
อุ้ย ระโงกสีส้มครับตรงนี้
ป๊าด
มานะครับนี่
เรียงเป็นแถวเลยสายอยู่
มาตอนใบๆกับมานะครับอุ้ยนี่ดอกนึง
คน
ดอกบางไงนึงนี่
งามเลยครับเป็นแถวเลย
สีสมอุ้ยสีอย่างแจ่มเลยครับ สีงามแห้งเนาะเบา
เห็นครับ
ครับ โอ้ย มีแต่ขาอวบๆครับพี่น้อง
ดอกยังไงเนี่ยนะ
นี่ มีแต่ขาเพิ่นตันๆเลย
ครับถ้ามันมีเห็ดระโงกพร้อมครับผม
นะครับพี่น้องโง่
โอ้
นี่ครับ โอ้ยดอกนี่ไหมครับ
นี่อวบๆเลย
อุ้ย นี่ หุ่นอยู่หุ่นสองดอกได้เปล่า
ที่เอาดอกไปจ้า
ไหน
ที่ข้างใต้ที่ใส่ล่ะ
ไหนล่ะ
เห็นอยู่บ่
บ่เห็นได้บ้าง
นี่ข้างใต้นี่เด้ ที่ยังมีอยู่
บ่มีดิ
นี่
ไหน เห็ดแนวนี้นอนเนาะมาเนาะ
แม่นครับนอนเว้น
เพิ่ นนอนเว้นโอ้ยว่าพุ่งก็บอกไป ขายาวอยู่เด้อนี่
จุ่มเดียวกัน ดอกงามๆอวบๆด้วยครับ
นี่ครับ กำลังขึ้นใหม่เนาะ
ไปครับอีกสองดอก สองจูม
โอ้ขาอู้สาม
อู้สาม อู้งามๆเลยครับอู้สี่
สี่
อุ้ย
แห่งเปิดแห่งพ่อครับ จุ่มนี่3 4จุ่มครับ ละโงกขาวนี่ขาวแห้งเนาะ
แม่นครับผม
ขันละโงกเหลืองก็สีเหลืองเนาะ
แม่น มือนี้ก็ได้เด้อครับ
ขนาดไหนเหมือนครับตลกดี
ว่าผมก็บอกจริงด้วยนะ
ตั้งแต่หมู่เช้าแล้วครับไปลุยกันเลยครับ ตั้งแต่หมู่บ้าน
เห็ดผึ้งเขาครับผม
เพิ่งเขาขาขนครับนี่
บู๊ย
อุ้ยงามๆเลยครับนี่
อลังการนี่ดีครับผม
เมียนครับ
อีกสองจุ่มครับ
กำลังมื่นตาเลยครับนี่ งูครับ ขึ้นไม่กับนี่เนาะ
แม่ครับผม นี่ครับดอกเป็นไงนี่
จูมบางใหญ่นะครับจูม นี่
อุ้ย นี่นะ
นี่ครับ
อยู่ใช่ล่ะ
ที่เห็ดเผิงบ้าง
นี่อีกครับผม เป็นผึ่งไผ่ครับพี่น้อง
เห็ดเผิงไผ่หรือทางหวานเขาต้องบางพื้นที่เกินเห็ดเผิงไฟนะครับนี่โอ้ยดอกหน่อยครับ
กำลังงามเลยครับ
ดอกขาวๆหน่อยๆบอกแล้วเข้าไปมารอบรุ่น เสือมันกำลังเดินมา
ครับ ผึ่งแดงกับผึ่งไข่ครับ
ผึ่งสีแดงผึ่งสีขาวอยู่น้ำกันมานี่
แม่นครับ
ขาวงามแห้งครับ
แมงมุมสองตัวครับผม
โอ้ยสองเต่า
ขาใหญ่ๆเลย
นี่ครับ ปีกไม่ใช่มัน
บ่เห็น
บอก
มาเนี่ยตลกได้เหมือน นี่ครับเห็ดผึ้งแดงเต็มเลยครับผมบัด
แม่นครับคือบานเด้วใช่เนาะ
แม่นครับ
นี่คนไหนอยู่
นี่ครับ
โอ้ยขาบ่ได้บ้าง
ผมครับจุ่มนึง นะ ยางน้ำสองบาทมาครับผม
หมู่บ้านโฮมนี่มากก็บ่เห็นเนาะ
บ่เห็นแล้วบ่ยางมาหา
<laughs> ไปบ่ยางมา
บ่ทนเด้อ
มาต้นไม้เด้อโอ้แม่ขาขึ้นบ่ได้
ทำไมมาพุ่มยางมากสิยางเบื่อทั้งฝ่า
คุณเลย
เห็นครับเป็นแดงๆอยู่
บานเบิดเนาะ
ครับ ไหนใส่แล้วก็ได้
มันบ่ได้เป็นเสื้อ
ตัวนี้
เฮ้ย
มาที่บ้านครับผม ยังเห็นขาเบาตุน
เฮ้ย
ละมัน
เห็ด
นี่วะ
นั่นดอกนึงเนาะ
งามอยู่ครับผม
โอ้ยแล้วมีอยู่
ไปพี่
ยางมาแนวได้หรือเบาหมู่บ้าน
บ่ได้ยางมามาพุ่มปุ่นอยู่คนละฝาก
บ่ถึงคือยางมากบ่เห็น
แล้วมันยางเบิดทั้งฝ่ามันไปเห็นเห็ดออกทั้งฝ่าพุ่นละ
แม่นบอก
งอกครับสองดอก
สาม
สาม
ครับ มาจุกมาพูดว่ามาพูดเห็นอยู่ด้วยโอ้ยมาพูดเหมือนเบาต้น นี่
ไป
พี่
โอ้
นี่ เอิ้นชื่อเจ้าของเป็นผู้เบาผู้หรือเปล่านี่
อันนั้นดอกนึง
ไหน
พี่ โอ้ดอกงามเลยครับ
โอ้ย
โอ้ย
ผมต้องหลดเบา งามเลยครับ
ดอกใหญ่เนาะ
แม่น
โอ้ งามเลยครับ
กำลังมื่นตาเลยครับ
ครับคุณนึง
เป็นมูเลยครับนี่
โอ้เป็นแถวเลยครับ
แม่น แต่เป็นแถวยาวขึ้นไปเทิงพี่น้อง
คุณครับอีก 2-3 ดอกครับ โอ้ย
เดี๋ยวมองบ่เห็นเนาะเบาเนาะ โอ้ยห้อยหยังนี่ ห้อยบาพูนี่ใช่อยู่บ่เป็นหยัง นี่ครับ
ครับเพิ่งจะมีอีก3 ดอกแม่นบ่
แต่แม่นครับ เป็นจะสีไปเลย ออกบอกน้ำค่อยๆจังซี่เนาะ ละโงกขาวครับนี่
โอ้ย ดอกแม่แห้งครับผม
ใบไม้เพิ่นหนาตรงนี้ดีเนาะบ่าวเนาะ
ครับ
หม่องละดอกสองดอกครับพี่น้อง ครับ
สามดอกครับนี่
มันเป็นสองดอกบ่าว
ครับ
ไหน
นี่ มันจุ่มนึง
ไหนล่ะ
นี่ครับ
มีหอดไข่เหมือนกัน
เห็ดผึ้งไข่ครับ
นี่ครับ ดอกงามๆเลยครับนี่ เพิ่งเขาเหลืองเนาะ
นี่ครับ
อุ้ยขาเต้นตันงามๆเนาะ
โอ้ย งามแห้งเนาะ
เพิ่งของยุ่งครับ
เห็ดแดงครับผม
ครับฝนตกหมู่บ้านนี่อุ้ยดอก บานเร็วครับ แต่บานก็แข็งดีครับพี่น้อง
แดงคาเตี้ยครับผม
เห็ดเผิ่งเขาบ้างนี่
แม่นบ่
นี่ไงพี่แดงคาเตี้ย โอ้ยเน่าเบิดครับ
เน่าเบิดเนาะ
นี่
ได้เป็นหมู่ดอกครับผม เลือกเอา เสียดายครับครับผม
เสียดายครับ
รอบนี้ออกบ่หลายปานใดเนาะ ครับ
ผมบ่หลายเน่าถิ่มเบิดแล้ว มีดอกนึง
โอ้ย
เพิ่งไข่ครับเกือบมาบ่ทันครับนี่
ทั้งเห็ดละโงกทั้งเห็ดผึ้งไข่ครับผม นี่นะ
เกือบมาบ่ทันเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ ดูครับ
จะดอกใหญ่ๆครับ แกงหอมหอมหวานหวานครับนี่ บ่แพ้เห็ดเผิ่งชนิดอื่นครับ
มีอีกบ่
เห็นซ้ำนี่หรือเปล่า
เห็ดผึ้งทองคำครับ
อุ้ยงามๆเลยครับ
ดอกนั้นได้บ่
นี่ฟอดนะครับ
นี่ครับอีกดอกหนึง จุ่มๆงามๆ
เมนครับนี่
ดอกมันงามครับผม
เมนครับ ห่มเดียวกันเนาะ
ยังได้อยู่เนาะ
แม่น
ไม่ยังล่ะครับผมปางงางอยู่
<laughs> บ่าวพูดบ่าวต้นเนาะนี่เตะไว้นี่
ป้าบ้านนี่สองเบาสี่พาพี่น้องกลับบ้านแล้วครับ
แมนครับผม
มื้อนี้สองเบาหาหลายดอยครับผมไปหลายหม่องเนาะ
แมน
ครับ
ไปหลายหม่องครับมื้อนี้
ครับผม
เมื่อยแอเลย
ขี่รถใหญ่หาน้ำสายทางครับผม
แมนครับ
อันนี้แหละครับผลงานมื้อนี้ครับผมดอกบานสองบ่าวก็บ่ได้เก็บเอาเด้อครับผม
แมนครับมีแต่ดอกจุ่มๆเนาะ
ครับผม
เห็ดเผิงก็
เห็ดผึ่งแหน่ก็มีครับผม
บ่หลายครับ
ครับบ่หลายก็เก็บบางดอกก็บ่ได้ทายนำเนาะครับเนาะ
แมนครับ
นี่กระต่ายใหญ่กับประมาณ4 โลกว่าๆได้ครับผม
แมน 3 โล 4 โลเนาะ
ครับผม นี่นะครับมีเห็ดผึ่งเห็ดระโงกแดงเห็ดระโงกขาวครับผม
แมนครับเห็ดเผิงทองคำ
ส่วนมากก็สิเป็นเห็ดระโงกเนาะครับเนาะ
แมนส่วนหลายเนาะ
ครับ ครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวพุ่มกับบ่าวต้นขอขอบคุณพี่น้องเด้อครับที่มาร่วมเดินทางกับสองบ่าวครับผมมากดไลค์กดแชร์กดติดตามสองบ่าวครับผม
แมนครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวก็มีอย่างไรครับนอกจากว่าขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามและก็ทุกคอมเมนต์เด้อครับพี่น้องขันบ่มีพี่น้องคือสิบ่มีสองบ่าวนำนี่ครับผม
ครับผม
เห็นคลิปงามๆนั่นสิก็ย้อนพี่น้องครับ
ครับ
คอย support สองบ่าวมาตลอด สำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลากลับบ้านก่อนครับไว้พ้อกันคลิปหน้าคลิปใหม่บ่ลืมกันว่ามื้ออื่นสองบ่าวจะพาไปปีนตัวใดอีกครับผม
ครับผม
ฮักนานๆฮักนานๆครับผมอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งเพื่อจะได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากสองบ่าวครับผม
ครับผมฝากกดเด้อครับเวลาสองบ่าวลงคลิปไปมันก็สิเด้งขึ้นมาเลยครับผม
แมนครับติ้งหน่องให้พี่น้องเขากดเบิ่งผู้แรกเนาะ
ครับผม
แมนครับสำหรับคลิปนี้สองบ่าวจะขอตัวลาไปก่อนครับบ่าวต้นสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ไปครับพี่น้อง
กลับบ้านครับผม